กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟนะครับ ขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ 27 มกราคม 2568 ณ สนามค้อวังนะครับ บั้งที่ 1 มหาอุดนะครับ ขนาดท่อ 2 40 50 ได้ 223 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 ตำบักหุ่งนะครับผม ขนาด 1 นิ้วนะครับ 70 80 ได้ 187 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ เทพศักดานะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 80 205 วินะครับ 180 ถึง 205 วิ ได้ 68 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 แรงมาเซนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 90 10 วินะครับ ได้ 190 คะแนน เจ้าเกิบนะครับ บั้งที่ 5 ส.ราชวงศ์นะครับ 90 เพียง 300 นะครับ 148 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 สิงห์คอกซิ่งนะครับ 50 60 ได้ 197 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 7 อ้ายชนนะครับ อ้ายชื่อชนนะครับ 70 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 275 คะแนนผ่านนะครับ 5 วิทำงานนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ น้องมีบุญบวกแอดเทวดานะครับ 90 95 นะครับ ได้ 318 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 ลายไทยโมบายนะครับ 75 เบอร์เดียวนะครับ ขนาดท่อ 2 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 10 ตาเคนบวกนครเชียงรายนะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ 70 90 ได้ 213 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 คิงโพธิ์ดำนะครับ 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 203 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 นครหลวงนะครับ 10 30 นะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ ได้ 272 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 น้องกันนะครับ ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 300 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 14 เจ๊ไก่นะครับ 205 วิถึง 230 นะครับ ขนาดท่อ 1 นิ้วนะครับ ได้ 272 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ หัวบวกก้อยนะครับผม <laughs> หัวก้อยนะครับ น้อง อันนั้นอ้ายซื่อหัว น้องซื่อก้อยนะครับผมนะ 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 260 คะแนนนะครับ ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 ปุยเมฆนะครับ 75 เบอร์เดียวได้ 375 คะแนนผ่าน ปาติโทนะครับ บั้งที่ 17 สิงห์คอกซิ่งนะครับ 75 80 ได้ 205 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 18 นครเกิงนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 40 45 ได้ 148 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 19 น้องมีบุญบวกแอดเทวดานะครับ 90 95 ได้ 127 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 310 วิผ่านนะครับ บั้งที่ 21 หนุ่มกุดชุมนะครับ 300 ถึง 310 วิ ได้ 280 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 22 นะครับ สิงห์เมียงามนะครับ 95 เพียง 300 นะครับ ได้ 375 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ บั้งที่ 23 จิ้งจอกขาวนะครับ โอ้ บ่ธรรมดา ขนาดท่อ 2 นะครับ 50 เบอร์เดียวนะครับ 250 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 207 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหว หนักเลยนะครับผม จิ้งจอกขาวนะครับ ไปทางเขาอ่อนหลอดนะครับ บั้งที่ 24 บิ๊กคนดีบวกตึงนะครับ โอ้ บิ๊กก็มา ตึงก็มานะครับ มื้อนี้นะครับ มาสู่เพื่อชัยชนะนะครับ 75 80 ขนาดท่อ 2 นะครับ ได้ 285 คะแนนผ่านนะครับ ผ่าน 5 วินะครับ 5 วิทำงานนะครับ <laughs> โอ้โห นะครับ ขนแตกโพโลดนะครับ บั้งต่อมานะครับ บั้งที่ 25 นะครับ สิงห์เมียงามนะครับ โอ้ ใส่สิงห์เมียงามนี่ผ่านดี ใส่สิงห์เมียงามอีกนะครับ บั้งต่อมานะครับ 300 ถึง 305 วิ ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ อ๋อ มื้อนี้กะผ่านสลับตายนะครับผม ผ่านๆ ตายๆ แล้วแต่ผู้เข้าถืกเข้าหมานนะครับผม ผู้บ่หมานก็สู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ